สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมมาพูดกันถึงเรื่องราวของผู้นำในประเทศต่างๆกันดีกว่าครับ ยุคนี้สมัยนี้เองเนี่ยก็มีหลากหลายประเทศนะครับที่มีผู้นำที่อายุน้อยมากๆนะครับผมบางคนเนี่ยก็บริหารงานได้ราบรื่นนะครับ บางคนก็บริหารงานเหมือนรุ่นเก่า บางคนก็มีแนวคิดใหม่ๆมา บางคนอาจจะสุดโต่งมากๆเลย ตัวอย่างของคนหนึ่งที่สุดโต่งเนี่ยนะครับผมให้พูดเร็วๆเลยเนี่ยหลายๆคนคงนึกถึงตัวของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนถูกไหมแต่โอเคอันนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในสภาวะสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับผมจะหาว่าบริหารดีไม่ดียังไงเนี่ยคงตอบไม่ได้ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะหยิบยกประธานาธิบดีคนหนึ่งนะครับผมที่พลิกประเทศเลยพลิกประเทศแบบว่าจากประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นประเทศที่ดูมีอนาคตสดใสขึ้นมาเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ผู้นำที่เป็นคนรุ่นใหม่ทุกคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแล้วประเทศโอ้โหมันดีอย่างเดียวเลย ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มันก็แตกต่างกันไปในแต่ละกรณีด้วยนะ ไม่ได้ว่าเอากรณีนี้ของประเทศนี้มาใช้แล้วมันจะเหมือนกันไปหมด เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มี setup อะไรที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้จะมาแบบยุยงส่งเสริมแต่อย่างใด แต่แค่จะมายกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราได้คนยุคใหม่คนหัวสมัยใหม่มา บางทีเนี่ยถ้ามันบริหารออกมาแล้วดีเนี่ยรับรองว่าประเทศติดจรวดอย่างแน่นอน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเอลซัลวาดอร์นั่นเองครับเฮ้ยเอลซัลวาดอร์คืออะไรนะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปถูกไหมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับโอ้โหเอลซัลวาดอร์อยู่ที่ไหนบนโลกวะเนี่ยเอลซัลวาดอร์นะครับผมเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปอเมริกานะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ถือได้ว่าเล็กที่สุดในทวีปอเมริกาด้วยนะครับผมที่นี่เองเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าหลายๆคนผมเชื่อเลยว่าไม่เคยได้ยินชื่อประเทศนี้อย่างแน่นอนประเทศนี้เล็กจริงๆนะครับผมมีขนาดเพียงแค่ 21,041 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับมีประชากรอยู่อาศัยทั้งประเทศเนี่ยก็ประมาณ 6 ล้านคนเท่านั้นเอง โดยภาษาหลักๆที่พูดกันเนี่ยก็จะเป็นภาษาสเปนนะครับและอย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยนะครับผมในประเทศแถบอเมริกาที่อยู่ตรงกลางๆเนี่ยลงล่างมาจากเม็กซิโกลงไปถึงแบบอเมริกาใต้เลยเนี่ยนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในโซนประเทศที่แบบเจริญอะไรมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่มีปัญหายาเสพติดค่อนข้างเยอะมีเรื่องของแก๊งยาเสพติดเนี่ยเต็มไปหมดเลยถูกไหมนะครับเอลซัลวาดอร์ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับผมเอลซัลวาดอร์เนี่ยมีแก๊งค้ายามีแก๊งอันธพาลมีมาเฟียอะไรอยู่มากมายนะครับแต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปเมื่อตัวของนายิบบูเกเล่ประธานาธิบดีคนล่าสุดได้ขึ้นสู่ตำแหน่งในปี 2019 ชายคนนี้ได้พลิกเอลซัลวาดอร์ยังไงกันล่ะ ตัวของเขาเนี่ยมีนโยบายที่สุดโต่งเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสุดโต่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป แต่แค่ในกรณีของเอลซัลวาดอร์เนี่ยมันออกมาดูจะมีอนาคตที่สดใสนะครับ โดยเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยนะครับผม เขาได้ประกาศเลยเป็นประเทศแรกของโลกเลย ผ่านนโยบายของนายิบบูเกเล่เนี่ยแหละ ว่าเขาจะรับบิตคอยเป็น legal tender นะครับผมหรือว่ารับบิตคอยเป็นเงินตามกฎหมายนะครับก็คือสามารถใช้บิตคอยซื้อของจับจ่ายอะไรต่างๆ ในประเทศได้ และนอกจากนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลของประเทศเนี่ยก็มีการเก็บสะสมบิตคอยเอาไว้ด้วยใช่ไหมล่ะครับตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นทำให้ประเทศเจริญตรงไหนเลยบิตคอยตอนนี้ก็ราคาตกอยู่ด้วยถูกไหมถ้านับตั้งแต่วันที่ตัวของนายิบบูเกเล่ไล่ซื้อมาเนี่ยอาจจะขาดทุนอยู่ด้วยซ้ำไป แต่ทีนี้เองเนี่ยแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ได้กำไรในวันนี้แต่บิตคอยเป็นเทคโนโลยีที่หลายๆคนมองว่าเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับผมและอีกหน่อยเนี่ยต้องขึ้นอย่างแน่นอน แต่อะต่อให้ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แหละมันเป็นเรื่องของอนาคตถูกไหมนะครับผมตัวของเขาเองเนี่ยนะครับได้ทำให้เอลซัลวาดอร์นั้นเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคประเทศแถบอเมริกาใต้อเมริกากลางของคริปโตเคอเรนซีไปเลย ตรงนี้เองเนี่ยก็มีนักลงทุนจากทั่วโลกเข้ามาในเอลซัลวาดอร์เต็มไปหมดนำเงินหลั่งไหลเข้ามาในประเทศจำนวนมากนะครับผมนอกจากจำนวนเงินที่มาแล้วเนี่ยการพัฒนาเทคโนโลยีก็ยังตามมาด้วย เพราะว่าประเทศที่บิตคอยถูกกฎหมายเนี่ยเหล่าผู้ที่เป็นนักพัฒนาทางด้านสายคริปโตเนี่ยนะครับผมเขาก็จะไปรวมตัวกันไปตั้งบริษัทไปตั้งอะไรอยู่ในเอลซัลวาดอร์นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยโอเค เรื่องกำไรขาดทุนอะไรเนี่ยว่ากันอีกทีนึงแต่เอาเป็นว่าสามารถดึงนักลงทุนไปได้ ดึงคนเก่งไปได้ ดึง talent ไปได้นะครับแล้วก็ยังดึงเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศได้อีกด้วย นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าประเทศในแถบเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องแก๊งค้ายา มีปัญหาเรื่องแก๊งอันธพาลเยอะถูกไหมนายยิบบูเกเล่เนี่ยนะครับผมได้มากับนโยบายสุดเด็ดขาดเลยนะครับผมในการไล่จัดการกับเหล่าแก๊งค้ายาพวกนี้นะครับซึ่งก็มีการปราบปรามอย่างจัดเต็มมากๆเลยนะครับผมคลิปการปราบปรามเองเนี่ยเราได้พูดไปแล้วนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีหรอกด้านมืดก็มีเหมือนกันนะครับแต่เอาเป็นว่าหลังจากการปราบปรามแก๊งค้ายาครั้งใหญ่แก๊งอันธพาลครั้งใหญ่ที่เรียกได้ว่าปราบปรามกันแบบถอนรากถอนโคนเลยนะครับผมจับคนไปกว่า 60,000 คนนะครับซึ่งแบบอยู่กันแออัดมากๆในคุกตรงนี้ก็สงสารคนที่โดนจับไปเหมือนกัน แล้วก็มีคนที่เป็นแพะเนี่ยโดนจับไปบ้างแหละเพราะว่า 60,000 คนเนี่ยมันคงไม่ได้จับถูกทุกคนหรอกนะครับอันนี้พูดตามความจริงนะครับผมแต่ตรงนี้สามารถช่วยประเทศได้อย่างชัดเจน เพราะว่าทางเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยเคยเป็นประเทศที่มีอัตราการฆาตกรรมกันสูงมากๆเลยนะครับผมอย่างอัตราในปี 2020 เนี่ยอยู่ที่ 80 คนต่อ 100,000 คนนะครับแต่กลายเป็นว่าหลังจากที่ได้มีนโยบายนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมแค่ในปี 2021 นะครับจำนวนของคนตายทั้งประเทศเนี่ยจาก 6 ล้านนะตายไปแค่พันกว่าคนเท่านั้นเองนะครับผมเท่ากับว่าลดจาก 80 เนี่ยนะครับผมเหลือ 7.6 นะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในปี 2022 เนี่ยลดลงมาอีกประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เหลือแค่ประมาณ 3 คนกว่าๆต่อ 100,000 คนเท่านั้นเองจาก 80 ต่อ 100,000 นะลดลงมาเหลือ 3 กว่าๆคิดดูดิว่ามันลดมาเยอะขนาดไหนนะครับผมจับคนไป 60,000 คนเนี่ยแต่สามารถลดการตายได้อย่างจำนวนมากมายมหาศาลชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากกับผลงานของเขานะครับเพราะว่าสมัยก่อนเองเนี่ยยังมีช่างที่เป็นช่างซ่อมรถคนหนึ่งก็ได้บอกว่าโดนขู่กรรโชกเป็นประจำเลยหรือว่าบางทีแก๊งค้ายาเนี่ยเอารถมาให้ซ่อมฟรีๆก็ต้องซ่อมให้นะครับผม จะส่งลูกเนี่ยออกไปเดินตอนกลางคืนออกไปเดินเที่ยวเล่นก็ไม่สามารถทำได้นะครับแต่ตอนนี้ถนนที่เอลซัลวาดอร์ปลอดภัยแล้วเหมาะแก่การให้นักลงทุนต่างประเทศให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้แล้วเพราะว่าถ้าตรงนี้มันไม่สอดคล้องกันนะต่อให้ตัวเองจะเปิดตัวเป็นฮับคริปโตขนาดไหนแต่ประเทศไม่ปลอดภัยถูกแก๊งค้ายาคุมเนี่ยใครจะกล้าเข้ามาล่ะครับถูกไหมเฮ้ยฉันจะเอาเงินมาลงทุนนะแต่เดี๋ยวถูกแก๊งค้ายาปล้นก็ไม่ได้สิตอนนี้ก็เลยต้องมีการไล่จัดการแบบจัดเต็มเลยนอกจากนี้เองเนี่ยเป้าหมายต่อไปของตัวของนายยิบบูเกเล่นะครับผมคือการถอนรากถอนโคนคอร์รัปชันของประเทศนะครับซึ่งก็ได้มีแผนการต่างๆมามากมายรวมไปถึงมีความพยายามที่จะลดที่นั่งของเก้าอี้ในสภาเนี่ยจาก 84 เหลือ 60 เพื่อลดปัญหาคอร์รัปชันลงด้วยนะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำจริงได้นะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่านโยบายเป็นยังไงแต่บอกไว้เลยว่าตัวของนายยิบบูเกเล่เนี่ยมากับนโยบายที่แบบว่าโอ้โหสุดโต่งทั้งนั้นเลยถูกไหมรับบิตคอยน์ไปเป็น legal tender เลยเนี่ยสุดโต่งมากๆนะครับหรือว่าจะการไล่ปราบปรามแก๊งค้ายาแบบถอนรากถอนโคนอย่างเงี้ยจับคนไปเลยเอาไปเลย 60,000 คนยัดคุกเลยคุกเองเนี่ยนะครับผมจุคนได้ประมาณแค่ 40,000 คนเท่านั้นเองอ่ะจับคนไป 60,000 กว่าคนนะก็เรียกได้ว่าสภาพความเป็นอยู่ในคุกนี่ก็นรกแตกเหมือนกันเลยครับแต่แลกมาด้วยความปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยในท้องถนนให้กับผู้คนหลายๆคนก็มองว่าคุ้มเหมือนกันจากการประเมินเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าการที่นายยิบูเกเล่เนี่ยได้ไล่จับไอ้พวกแก๊งอันธพาลหมดอย่างเงี้ยนะครับผมได้ช่วยประหยัดเงินการขู่กรรโชกการเรียกค่าไถ่ในเอลซัลวาดอร์มากถึงประมาณ50ล้านดอลลาร์เลยนะครับผมตีเป็นเงินไทยเนี่ยตีกันเร็วๆอ่ะก็ประมาณเป็นพันล้านนะครับผมประมาณเกือบ 2,000 ล้านบาทเลยประหยัดเงินที่จะเข้าสู่แก๊งไปได้นะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันก็มีด้านมืดตามมาเหมือนกันนะครับซึ่งด้านมืดในเอลซัลวาดอร์เราได้เล่าไปแล้วนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยอันนี้เสริมให้หน่อยละกันว่ามันก็มีด้านมืดของประเทศรอบข้างด้วยเหมือนกันเพราะว่าเอลซัลวาดอร์ไล่ปราบปรามแบบนี้นะครับผมทางประเทศใกล้ๆไม่ว่าจะเป็นฮอนดูรัสเม็กซิโกคอสตาริกาเองก็เจอปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเหล่าแก๊งถูกไล่ปราบปรามเนี่ยนะครับพวกเขาจะหนีไปไหนได้นะครับถ้าไม่อยากถูกจับก็ต้องหนีออกจากประเทศสิพวกเขาก็หนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยก็มีปัญหาแก๊งมากขึ้นนั่นเองแต่อันนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของประเทศเขาแหละจัดการยังไงนะครับผมถูกไหมแต่เอาเป็นว่าตัวของเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผ่านผู้นำยุคใหม่ที่อายุเนี่ยเพียง41ปีเท่านั้นเองเปลี่ยนจากต้องใช้คำว่าหลังตีนเป็นหน้ามือเลยแล้วกันนะครับผมถูกไหมคือไม่ได้เปลี่ยนแบบนิดเดียวนะเปลี่ยนแบบฟึบฟับเปลี่ยนแบบพลิกโลกเลยอ่ะโอ้โหจากประเทศที่มีแต่อาชญากรรมไม่มีอาชญากรรมแล้วเปลี่ยนประเทศที่ล้าหลังกลายเป็นประเทศแห่งเทคโนโลยีประเทศแห่งคริปโตเคอเรนซีประเทศแห่งบล็อกเชนไปเฉยเลยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้จากการดูรายการ Mystery World นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหม แล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ